สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ Surin Elephant Museum ครับ เนี่ย วันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่า ตรงที่ศูนย์ คชศึกษาเนี่ย มีการพัฒนา มีการ เปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นการยกระดับ นะครับ กิจกรรมทางการท่องเที่ยว ให้ น่าชมยิ่งขึ้นนะครับ
เดี๋ยวนะครับรอให้ครบก่อนโอเค ตรงนี้นะครับอาคุณพี่นุชชิดเข้าไปนิดนึงขอบพระคุณครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
วันนี้ก็มีสื่อมวลชน
อ่าขอหัวใจก่อนครับหัวใจ
ช่างภาพตากล้อง
หนึ่งสองสาม รับภาพอีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งสองสาม
วันนี้มาร่วมโปรโมทกันนะครับ
ขอหัวใจอย่างนี้นะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นรอบ
หนึ่งสองสาม
ถือว่าเป็นรอบสื่อมวลชนนะครับวันนี้ ก็กำลังถ่ายพงถ่ายภาพอะไรแต่ว่าผมถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย ช่องเลยนะวันนี้ ช่องเม็กช่องจอมช่องสงาม นี่ครับตอนนี้คุณซีก็จะพาเรานะครับ เข้าไปชม กินขนม ติดแขว คุณซีจะพาไป ดูข้างในนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้พื้นก็เป็น ซีเมนต์แล้วนะครับไม่ได้เป็นหินเหมือนเดิมแล้วนะครับ มาครับ มาดูกันหลายคน มี
เชิญค่ะ
การพัฒนาการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้น โอ้มีอินฟูของเราด้วยนะครับเจ้าของเต่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก คุณต่อ
สวัสดีค่ะดิฉัน
โอ้ ทำเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชมนเพชรกล้านะคะทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่นำชมพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ในครั้งนี้นะคะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่พิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์นะคะ ที่จะพาทุกท่านเดินทางสู่โลกของช้าง แหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของช้างที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ในตัวพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ โซนด้วยกันค่ะ โดยโซนที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มต้นจากเรื่องราวของช้างในสังคมไทยนะคะ ผ่านเรื่องราวช้างหลวง ช้างป่า ช้างบ้านค่ะ ในโซนที่สองนะคะจะเป็นโซนเรื่องราวน่ารู้ของช้างนะคะ ซึ่งจะเป็นวงจรชีวิตของช้างนะคะ ถิ่นที่อยู่อาศัยของช้างทั่วโลกค่ะ ไปยังโซนที่สามนะคะ เราจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับช้างดึกดำบรรพ์นะคะ เป็นวิวัฒนาการของช้างนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ และปิดท้ายด้วยโซนสุดท้ายนะคะ โซนที่สี่ค่ะ ซึ่งจะบอกเป็นโซนแกลเลอรี่ของช้างนะคะ จะเป็นโซนที่เกี่ยวกับเอ่อเราได้รู้จักกับโครงการอนุรักษ์ช้างชรานะคะ ของเครือสหพัฒน์นะคะ ภายในโซนที่สี่นะคะ จะมีผลงานศิลปะอันทรงคุณค่านะคะ แล้วก็มีเหล่าบรรดามาสคอตช้างหลากหลายสีสัน เพื่อต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ภายในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ละจุดนะคะ จะมีจุดสแตมป์หรือตราสแตมป์นะคะ เพื่อสแตมป์ลงบนแผนที่นะคะ เพื่อลุ้นรับรางวัลในโซนสุดท้ายนั่นเองค่ะ หากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านเดินทางสู่โลกของช้างกันได้เลยค่ะ
ไปเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าเดินเข้าไปนี่เป็นช้างหมดเลยนะครับ โลกของช้างครับ
หมายถึงคนเดินใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ อ้อ อันนี้ช้างดึกหรือว่าช้างกลางวันครับอันนี้
ไม่ต้องการ
เห็นว่าช้างดึกนี่สงสัยไปเที่ยวตะวันแดงนะ ช้างดึก ดึกดำบรรพ์
นะคะ และเข้าความนะคะ จากพระราชนิพนธ์เรื่องช้างนะคะ ทรงเล่าว่าช้างพระองค์นะคะทรงโปรดช้างมากที่สุดนะคะ ขณะเดียวกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนะคะ ทรงคิดว่าช้างนะคะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์นะคะยังเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนศูนย์คชศึกษาแห่งนี้ถึงสองครั้งด้วยกันนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ จะบอกเล่าเรื่องราวของช้างในสังคมนางไทยนะคะ ผ่านเรื่องราวของช้างหลวง ช้างป่า ช้างบ้านนะคะ ซึ่งช้างหลวงนะคะ เป็นช้างที่มีลักษณะมงคลตามตำราคชลักษณ์นะคะ ช้างหลวงจะจำแนกได้สามประเภทด้วยกันค่ะ ได้แก่ช้างศึก ใช้ในการออกรบนะคะ ช้างสำคัญจะมีลักษณะมงคลบางประการนะคะ ช้างเผือกจะมีลักษณะมงคลสมบูรณ์แบบทุกประการนะคะสำหรับช้างหลวงนะคะที่ได้รับการขึ้นระวางหรือได้รับการแต่งตั้งนะคะ จะได้รับพระราชทานเครื่องคชาภรณ์ทางด้านนี้นะคะ เป็นเครื่องคชาภรณ์นะคะทางด้านนี้นะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะจะเป็นทีวีวิดีทัศน์เกี่ยวกับช้างศึกนะคะ ซึ่งช้างศึกนะคะมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทยมาอย่างยาวนานนะคะ ทางด้านนี้นะคะเราได้จำลองโมเดลเกี่ยวกับช้างศึกนะคะ ซึ่งสำหรับเครื่องแต่งกายของช้างศึกนะคะ ก็จะเป็นพระคชาธานเครื่องมั่นทางด้านนี้นะคะ
ง้าว หรือพระแสงหัวง้าว เหมาะกับผู้อยู่บนหอช้าง ใช้ฟาดฟันข้าศึก เป็นใบมีดที่ทำจากเหล็กกล้า มีความโค้งหนึ่งเสี้ยว
ค่ะถัดมาทางด้านนี้นะคะก็จะบอกเล่าเกี่ยวกับช้างเผือกนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์มงคลแห่งพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งช้างเผือกนะคะก็จะมีลักษณะมงคลเจ็ดประการดังนี้นะคะ ก็จะเป็นตาขาว เพดานขาว เล็บขาว ขนขาว พื้นหนังขาว ขนหางขาว อัณฑโกฏขาว หรืออวัยวะเพศนั่นเองค่ะ
ต้องครบทั้งเจ็ดประการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องครบทั้งเจ็ดประการค่ะ จะเป็นลักษณะของช้างเผือก
ถ้ามีห้าในเจ็ดก็คือยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ค่ะ ถ้ามีห้าในเจ็ดจะเป็นช้างสำคัญค่ะ ก็คือจะมีลักษณะเพียงบางประการเท่านั้นค่ะ ขอโทษนะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะบอกเล่าถึงเรื่องราวของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางนะคะ เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เราได้จำลองรูปปั้นของท่านไว้นะคะ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีนะคะ ที่มีต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั่นเองค่ะ
ใช้สำหรับ
ข้างหน้าให้
ค่ะถัดมาทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของชาวกุยนะคะ ซึ่งชาวกุยในประเทศไทยนะคะ จะแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มด้วยกันค่ะ ได้แก่กุยมะไฮ กุยมะโล กุยเยอ กุยมะลัว และกุยอาเจียงนะคะ ถิ่นฐานเดิมนะคะ จะอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งชาวกุยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือชาวกุยเลี้ยงช้างค่ะ เป็นกลุ่มผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านคชศาสตร์นะคะ ศาสตร์ที่ว่าในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นการศาสตร์ที่เกี่ยวกับการจับช้าง การฝึกช้าง การเลี้ยงช้างนั่นเองค่ะ ซึ่งหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางของเรานะคะ ได้รับการขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นการแต่งกายในพิธีกรรมต่างๆของชาวกุยนั่นเองค่ะ
เป็นใบมีดที่ทำจาก
และเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาวกุยนะคะ ก็จะเป็นหมอช้างค่ะ ซึ่งหมอช้างนะคะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวกุยนะคะ ผู้ที่จะขึ้นมาเป็นหมอช้างได้นั้นนะคะ ต้องผ่านพิธีประชิแล้วเท่านั้นค่ะ ซึ่งพิธีประชิก็คือเป็นพิธีการเลื่อนขั้นของการเป็นหมอช้างนะคะสำหรับหมอช้างนะคะก็จะมีการจัดลำดับการปกครองเช่นเดียวกันค่ะ โดยแบ่งตามความสามารถในการออกไปคล้องช้างในอดีตนะคะ โดยครูบาใหญ่หรือว่าหมอเฒ่านะคะ จะเป็นลำดับสูงที่สุดเลยค่ะ ก็คือเหมือนกับจับช้างได้มากที่สุดนะคะ ครูบาหรือหมอใหญ่นะคะ จะจับช้างได้ สิบห้า เชือกนะคะ หมอสะดำจับช้างได้ หกถึงสิบ เชือกค่ะ หมอสะเดียงจับช้างได้ หนึ่งถึงห้า เชือก หมอจาหมอช้างใหม่นะคะ มะก็คือเป็นผู้ช่วยหมอช้างนะคะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือในการคล้องช้างป่านะคะ โดยจะประกอบไปด้วยสเนงเกลนะคะ ไม้งก กาหลั่น สลง ชะงะ ชามคอ สายโยง และหนังประกำนะคะ ซึ่งหนังประกำนะคะ จะใช้ หนังควายในการทำหนังประกำนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยควายสามตัวนะคะ จะเป็นตัวผู้สองตัว ตัวเมียหนึ่งตัว หรือตัวเมียหนึ่งตัว ตัวผู้สองตัวนั่นเองค่ะ เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งการเลี้ยงช้างของชาวกุยนะคะ ก็จะมีความพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ โดยเรานะคะจะเลี้ยงช้างเปรียบเสมือนกับญาติพี่น้องเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งในครอบครัวนะคะ ซึ่งสถานที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะของหมู่บ้านช้างก็คือสุสานช้างค่ะ ซึ่งมีการรวบรวมกระดูกของช้างที่ล้ม
จากนี้ไปประมาณไกลไหม
ก็จะอยู่ทางด้านหลังทางนี้ค่ะ ซึ่งจะออกไปทางไม่ไกลมากค่ะ
ไม่ไกลกัน ก็เดินไป
เดินได้
เดินไปได้
เดินได้แต่ว่าลึกลับซับซ้อนนิดนึง
ใช่ค่ะก็ก็จะมีป่านิดนึงค่ะ
ต้องลุย
ค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นช้างป่าในประเทศไทยนะคะ โดยช้างป่านะคะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ จะมีการสำรวจนะคะ ติดตามสถานการณ์ช้างป่าในประเทศไทยนะคะ พบว่ามีช้างป่าจำนวน สี่พันสี่ร้อย ตัวนะคะ โดยในอดีตนะคะชาวในอดีตนะคะ ชาวกุยจะคล้องช้างบริเวณ ป่าดงลานนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาวนะคะ แล้วก็คล้องช้างมาที่กลุ่มป่าพนมดงรักนะคะ ภายในจุดตรงนี้นะคะจะมีจุดตราสแตมป์นะคะ ที่ซ่อนอยู่ในจุดตรงนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ปั๊มตราสแตมป์ได้เลยค่ะ จะเป็นโซนจุดตรงนี้นะคะ
ปั๊ม ก็คือเราปั๊ม
ท่านผู้ชมนะฮะสามารถค้นหาตราสแตมป์นะครับ สามารถสแตมป์ใส่ในแผนที่ได้นะครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นตราสแตมป์ที่จะซ่อนอยู่ตรงจุดตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเราจะให้นักท่องเที่ยวนะคะในการ
สแตมป์ติดตัว
สแตมป์ติดกับแผนที่ค่ะ
นักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะก็จะมีแผนที่ใช่
กับแบบ เหมือนเป็นเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ระหว่างเข้ามาที่นี่เลยเหมือนกับว่ามาถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นโซน
เก๋อะ
ค่ะตรงนี้นะคะ
อ๋อสแตมป์ว่าเรามาถึงมุมนี้อะไรอย่างงี้ว่างั้นเถอะโอเคตอนนี้ถ้าสแตมป์ครบทุกจุดเนี่ยเราก็เหมือนกับว่า
ใช่ ค่ะ เราก็จะมีของรางวัลแรกในโซนสุดท้ายค่ะ
สแตมป์ได้เลยนะครับ
มันก็จะยังไม่แห้ง
ไม่ต้องไปซื้อไปรษณีย์เนาะ สแตมป์ได้เลยอ๋อคนละสแตมป์เนาะ
ไม่ต้องค่ะ ใช่
อ่าเดี๋ยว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 ขออันนี้ ขอมุมนี้ อ่ะโอเค ว่า โอเค ขอทำท่าทำท่าเหมือนสแตมป์อยู่ได้ไหม โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ครับหลังจากที่ทุกท่านได้สแตมป์ตราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับเมื่อกี้เราได้
ทำเลยใช่ไหมฮะ
สแตมป์ได้เลยค่ะ
สแตมป์ตัวเองเหรอครับเนี่ย
ถึงบริเวณที่นะครับชาวกูยเลี้ยงช้างได้ไปคล้องช้างแล้วนะครับลำดับด้านหน้าของท่านนะครับนี่ก็เป็นภาพจำลองเหตุการณ์การคล้องช้างนะครับของชาวกูยในสมัยก่อนนะครับในสมัยอดีตนะครับ
สแตมป์
โดยนะครับการคล้องช้างของชาวกูยนะครับจะมีเอกลักษณ์นะครับที่แตกต่างจากภาคกลางนะครับ
อ๋อ สแตมป์ตัวเองอีกแล้วครับ ปึ๊บ โอ้หลายเชือกเลย
ในภาคกลางนะครับแบบอยุธยานะครับก็จะมีการวางช้างนะครับโดยจะไล่ต้อนช้างเข้าสู่วังวางช้างนะครับพระพเนียดนะครับแล้วก็เลือกช้างนะครับที่เหมาะสมที่สวยงามนะครับไปคล้องต่อไป
สแตมป์เสร็จก็ถ่าย
ส่วนการคล้องช้างนะครับแบบชาวกูยเลี้ยงช้างก็จะไล่ต้อนช้างนะครับออกจากป่านะครับเข้าสู่พื้นที่โล่งนะครับเพื่อสะดวกในการคล้องนะครับนะฮะโดยจะจัดวงแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มหมอสะดำนะครับก็อยู่ด้านหน้านะครับ
ใช่ค่ะอันนี้พี่เขาจะพูดเกี่ยวกับในโซนของการคล้องช้าง เมื่อวานหนูซ้อมเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าพี่
หมอเสลียงนะครับก็อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนหมอจากก็อยู่ด้านท้ายนะครับ ก็จะไล่ต้อนช้างป่าออกจากนะครับที่ป่าที่รกทึบนะครับมาสู่โล่งกว้างนะครับ เพื่อสะดวกในการคล้องนะครับ การคล้องช้างในสมัยก่อนนะครับของชาวกูยเลี้ยงช้างนะครับ ก็จะคล้องด้วยความสามารถของตัวเองด้วยการไล่ต้อนช้างป่านะครับ แล้วก็จะใช้ ห่วงบ่วงบาศนะครับของนางประกำช้างที่ท่านได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับ เป็นนางประกำช้างในการคล้อง การคล้องช้างนะครับก็จะใช้คล้องขาหลังด้วยกันนะครับ ก็จะเลือกช้างนะครับที่อายุห้าขวบขึ้นไปนะครับ
ห่อนบ่ครับ
ในช่วงที่ช้างเขาหย่านมในช่วงสองปีแล้วก็จะนะครับประมาณสามขวบสี่ขวบก็คล้องได้นะครับ นี่ก็เป็นโมเดลจำลองการคล้องช้างของชาวกูยเลี้ยงช้างนะครับ ก็จะไล่ต้อนออกจากป่านะครับ ให้มาสู่ที่เหมาะสมที่โล่งกว้างนะครับ เพื่อจะได้ต้อนช้างได้สะดวกนะครับ
นอกจาก คล้องในส่วนหัวของช้างแล้วครับ
ครับการคล้องช้างของชาวกูยนะครับ จะคล้องเฉพาะขาหลังเท่านั้นนะครับผมนะครับไม่ไม่คล้องหัวหรือว่าขาหน้านะครับ เพราะว่าขาหลังในช่วงที่เราวิ่งนะครับ ก็จะขาหลังจะยกก่อนนะครับ ยกเสร็จแล้วก็จะใช้ห่วงบ่วงบ่าเนี่ยคล้องไปแล้วก็ดึงครับส่วน ผู้ช่วยผู้ช่วยหมอช้างก็เป็นหมากช้างนะครับ ก็จะคอยผลักหนังประกำให้ตกจากหลังช้าง เพื่อให้ช้างป่าวิ่งลากตัวหนังไป พอตัวหนังลากไปแล้วตัวหนังขาดก็จะแค่ออกไปเส้นเดียวนะครับก็ยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับพอช้างป่านะครับลากไปสักพักหนึ่งก็เกิดความเหนื่อยล้านะครับ ทางหมอช้างก็จะจับในส่วนปลายของหนังประกำนะครับ มาผูกไว้กับต้นไม้นะครับ แล้วก็ได้รับการฝึกต่อไปนะครับ อันนี้เป็นวิธีการวิธีการฝึกช้างแล้วก็จับช้างของเรา
อ๋ออันนี้ควานช้างควานช้างเหรอครับอันนี้
เชือกประกำทำมาจากหนังควายด้วยกันครับ หนังควายสามตัวจะทำหนังประกำได้หนึ่งเส้นนะครับ ยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ ถ้าความเชื่อของเรานะครับ ถ้าดูให้เป็นมงคลหรือว่าช่วยปกปักรักษาก็จะมีหนังควายตัวเมียหนึ่งตัว หรือว่าตัวผู้สองตัว หรือว่าตัวเมียสองตัว ตัวผู้หนึ่งตัวก็ได้นะครับผม แต่ถ้าอยากจะให้ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องนะครับ ใช้หนังควายที่ถูกฟ้าผ่านะครับ จะไปดูเป็นศักดิ์สิทธิ์กับคนนะครับ แต่ก็หายากนะครับ ก็ต้องหา ครับผมนะครับอ่ะนะครับลำดับต่อไปครับก็ท่านสามารถนะครับไปถ่ายรูปนะครับ เชิญถ่ายรูปนะครับกับโมเดลจำลองการคล้องช้างป่าในสมัยอดีตได้นะครับนะครับด้านนอกนะครับก็จะมีโมเดลช้าง คล้องช้างนะครับในสมัยอดีตนะครับ ตัวเท่าของจริงนะครับ ตัวเท่าจริงๆเลยนะครับ สามารถเข้าไปถ่ายภาพได้นะครับ เป็นจำลองการคล้องช้างนะครับนะครับการคล้องช้างก็จะใช้
ต้องไปนู่น แล้วแต่ให้เขามาก็ได้
นะครับตัวห่วงนะครับ ไปคล้องตรงขาหลังนะครับ การโคนช้างครับผมคล้องช้างนะครับคล้อง ครับอันเดียวกันครับโคนกับคล้องช้างนะครับ ส่วนควานช้างก็จะอยู่แถวอยุธยานะครับ ไล่ต้นช้างทางพะเนียดนะครับผมแล้วก็นะครับจะทำพิธีการคล้องในพะเนียดนะครับ ควานช้างครับโคนช้างโคนช้างนะครับ สองอย่างอย่างจะเรียกโคนกับ คล้องช้างเหมือนกัน ส่วนควานช้างก็จะแยกกันนะครับ
อ้าวผมนึกว่าเป็นหุ่นครับเนี่ยตอนแรก จริงครับ
ต่อไปนะครับผมนะครับภาพนะครับ ฉากแรกนะครับก็มีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับเป็นช้างนะครับที่เยอะที่สุดนะครับในครั้งนั้นนะครับประมาณสามร้อยกว่าเชือกนะครับนะครับก็ท่านมีการเพิ่มนะครับมีการช้างครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ได้นะครับการภาพนะครับที่มีการคล้องช้างที่เยอะที่สุดนะครับสามร้อยนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยปีสองพันห้าร้อยสามนะครับก็เป็นการจัดงานช้างครั้งแรกนะครับที่อำเภอเมืองนะครับปีสองพันห้าร้อย สี่นะครับก็นะครับมีการนะครับจัดงานช้างนะครับครั้งแรกนะครับ ครับสำหรับในจุดนี้นะครับก็จะเป็นพิธีการ เส้นศาลประกำนะครับของชาวกวยเลี้ยงช้างนะครับซึ่งการเส้นศาลประกำนั้นนะครับก็จะทำพิธีสำคัญสำคัญนะครับอาทิเช่นนะครับก่อนที่จะออกเดินทางไปคล้องช้างป่านะครับในสมัยอดีตนะครับก็ต้องผ่านพิธีการเส้นศาลประกำก่อนนะครับโดยหมอช้างนะครับจะต้องนะครับเป็นผู้เส้นเท่านั้นนะครับสำหรับหมอช้างนะครับที่จะเส้นนะครับก็ต้องเป็นระดับหมอช้างอาวุโสนะครับหรือหมอช้างสะดำนะครับหมอสะดำนะครับหมอเสดียงนะครับ แล้วก็ หมอจ่านะครับหมอจ่าที่ยังเส้นไม่ได้นะครับถือว่าตำแหน่งยังนะครับไม่ถึงระดับขั้นสูงนะครับผมนะครับมีครูบาใหญ่นะครับครูบาใหญ่นะครับแล้วก็หมอสะดำอาวุโสนะครับย่อมเป็นผู้เส้นเท่านั้นนะครับเครื่องเส้นนะครับก็จะมีหัวหมูนะครับหัวหมูนะครับส่วนมากแล้วก็จะมาในช่วงนะครับที่คล้องช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการบนไว้นะครับถ้าจับช้างป่าได้ก็จะ เส้นหัวหมูให้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ก่อนจะจับช้างป่านะครับเครื่องเส้นต้องมีไก่ต้มเท่านั้นนะครับมีไก่ต้มนะครับแล้วก็นะครับ ธูปเทียนนะครับขันห้านะครับ ไก่ต้มนะครับก็จะเสี่ยงทายนะครับเวลาเส้นศาลประกำเสร็จแล้วนะครับก็จะเสี่ยงทายด้วยกระดูกคอไก่นะครับคางไก่นะครับการคล้องช้างจะสำเร็จลุล่วงนะครับฤกษ์งามยามดีวันนี้ถ้าดูแล้วมันโครงไก่กระดูกคอไก่ไม่สมบูรณ์ไม่สวยงามก็จะเลิกนะครับการไปจับทันทีนะครับก็จะหาฤกษ์งามยามดีวันใหม่นะครับค่อยเส้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องดูกระดูกคอไก่ด้วยนะครับเวลาไปเส้นนะครับหรือว่าเป็นการเสี่ยงทายนะครับของชาวกวยของเรานะครับเวลาจะออกไปจับช้างป่านะครับต้องดูกระดูกคอไก่คางไก่นะครับ
คอไก่ต้องเป็นลักษณะไหน
กระดูกคอไก่นะครับกระดูกคางไก่ต้องดูตรงกลางนะครับถ้าโน้มไปข้างหน้านะครับถือว่ามีการเอียงนะครับถือว่า โชคดีครับผมถ้าโน้มลงไปข้างหลังนะครับถือว่าเป็นไม่เป็นมงคลนะครับผมถือว่าไปแล้วก็คงไม่ได้กลับ คงไม่ได้กลับมาหรือว่า ไปแล้วคงจะไม่สบายหรือว่านะครับอาจจะการการไปเสี่ยงทายทั้งหมดอยู่แล้วนะครับชี้ตรงก็ได้นะครับโน้มไปข้างหน้าก็โชคดีโน้มไปข้างหลังก็ถือว่าไม่ดีครับ
อันนี้ที่เขาเสี่ยงทายงานงานงานแต่งงานอะไร
ครับครับ